สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา BY Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว แนวการถ่ายภาพของทางช่องเป็นแนว Vlog YouTube เป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง ไม่ใช่แบบสารคดี ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่ของกล้องในลักษณะเดินชมสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆ หนูๆ สามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดเล็กๆ น่ารักน่ารักที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเขา ริมลำธารที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ตลาดโอ๊ะป่อย ชื่อฟังดูอบอุ่น แต่จริงๆ แล้วชื่อโอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยง หมายถึงพักผ่อนนะคะ นั่นแหละคือคอนเซปต์ของที่นี่เลย ให้คนมาผ่อนกายผ่อนใจ สัมผัสวิถีชุมชน ชีวิตเรียบง่ายแบบเนิบช้า เงียบสงบและเป็นธรรมชาติ ตลาดนี้เริ่มเปิดเมื่อประมาณ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากความร่วมมือของชุมชน วัด โรงเรียน และภาครัฐท้องถิ่น ภายใต้แนวคิดอยากให้คนมีที่พักผ่อนจริงๆ ไม่ใช่แค่ช็อปหรือกิน แต่ได้สัมผัสธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนจริงๆ ค่ะ ทุกสุดสัปดาห์เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตลาดจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ ถ้าใครจะไปแนะนำให้ไปเช้าเช้า เพราะช่วงเช้าบรรยากาศกำลังดี ร่มรื่น ธรรมชาติเยอะ ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดของที่นี่คือกิจกรรมใส่บาตรพระล่องแพบนลำธารของชุมชนที่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะพระจะล่องแพมารับบาตรริมน้ำเป็นภาพที่ทั้งสวยทั้งเงียบสงบและให้ความรู้สึกสงบใจมากๆ ถ้าได้มาที่นี่แนะนำให้ตื่นแต่เช้าแล้วมาร่วมบุญตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา นอกจากนั้นตลาดโอ๊ะป่อยยังเต็มไปด้วยรสชาติท้องถิ่นและงานฝีมือชุมชนที่หาที่อื่นยาก มีทั้งอาหารพื้นบ้านขนมกาแฟของท้องถิ่น เช่น เมี่ยงถั่วดาวอินคา ข้าวยำสมุนไพร ข้าวแดกงา ข้าวห่อ ขนมพื้นเมืองและขนมท้องถิ่นต่างๆ รวมถึงสินค้าหัตถกรรมของที่ระลึกแบบชุมชน เช่น ผ้าพื้นเมือง เครื่องจักสาน ดุ้ง เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้ของติดมือกลับไปด้วย และได้ช่วยสนับสนุนชุมชนไปด้วยในตัวค่ะ และถ้าอยากพักผ่อนแบบชิลๆ ที่นี่มีมุมให้เดินเล่นนั่งพัก ฟังเสียงน้ำ เสียงธรรมชาติ ถ่ายรูปสวยๆ ทั้งริมน้ำ บนแพไม้ไผ่ ใต้ร่มไม้ มุมคังด้งที่ตกแต่งด้วยไหมพรมและใยแมงมุมของชาวกะเหรี่ยง ที่ให้ฟีล slow life แบบสุดๆ ค่ะ เหมาะมากถ้าคุณอยากหนีความวุ่นวายในเมือง หายใจเอาอากาศดีๆ สูดธรรมชาติเต็มปอด
เราชาวชาติพันธุ์ไทยกะเหรี่ยงสุขสันต์ทุกวันเวลา เรามีความหันษาสุขใจสุขน้ำมีป่ามีเขา เรามีเพื่อนพี่น้องรักไทยของน้องเพื่อนของของเรา เราไม่เคยเงียบเหงานี่แหละพวกเราชาวไทยและเลีย ลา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  เรารักในชุมชนพวกเราทุกคนล้วนเป็นเด็กดี เรารักประเพณีความเชื่ออันดีมีวัฒนธรรม เรามีความภูมิใจชาติพันธุ์ไทยกะเหรี่ยงราชบุรี เรารักสามัคคีไทยกะเหรี่ยงราชบุรีคือพี่น้องไทย ลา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 
ดูเองแต่เขาอะ
ลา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 
ไปไหนมาบายนันนี่สนุกในทุกที่ ท่องเที่ยวทั่วไทยมีแต่เรื่องน่าเรียนรู้ เที่ยววัด สบายใจ ทำบุญให้มีความสุข ชีวิตมีสีสันทุกวัน เราจะเดินทางไปต่อด้วยกัน Nunny พาเที่ยว ทุกที่ไม่เคยเหงา มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะเราจะเที่ยวไปด้วยกัน เดินตลาด ทานขนม ชมวิวท้องฟ้าฟ้า ความสุขเกินบรรยายทุกวันคือวันที่ดีของเรา ท้องทะเล สายลม พัดพาใจ สบาย เดินเล่นริมหาดทรายลืมวันเวลาที่เคยเศร้าโยนทิ้งไป Nunny พาเที่ยวทุกที่ไม่เคยเหงา มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเราจะเที่ยวไปด้วยกัน ไปด้วยใจกับทีมงานไปไหนมาไปนั่นดี ไป ไปด้วยใจกับทีมงานไปไหนมาบายนี่